เอาอาหารติดตัวไปต่างประเทศ คิดให้ดี อาจโดนค่าปรับบาน อันนี้จะเป็นคำถามยอดฮิตในช่วงที่มีการเดินทางเยอะๆก่อนโควิดนะครับ ว่าเอาอะไรไปต่างประเทศได้บ้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของอาหาร ซึ่งหลายคนน่าจะสงสัย กฎระเบียบเรื่องนี้ของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือไม่ได้หมายความว่าทำอย่างนี้แล้วคือได้หมดนะ แต่แค่หมายถึงว่าที่แน่ๆคือถ้าอยู่ในแพ็กเกจที่ยังไม่ได้ถูกแกะ อันนั้นจะ safe กว่าที่อย่างอื่นเขาหน่อยนึง ที่จะมีปัญหามักจะเป็นว่าแกะมาแล้ว หรือไม่ก็อยู่ในแพ็กเกจที่ไม่ได้อยู่ในหีบห่อ คือต้องยังไม่เคยแกะเลย แล้วก็ถ้าทางนั้นเขามีอย่างประเทศที่เคร่งๆหน่อยเนี่ย อย่างออสเตรเลียจิงโจ้เนี่ย ถ้าเกิดเขามี การเตือนอะไรพวกนี้เนี่ย เขาจะมีก่อนจะถึงคนตอนที่เราจะโดนก็มักจะเป็นตรงศุลกากรคือ custom ซึ่งเขาก็จะมีป้ายไว้แล้วให้เราทิ้งที่นั่นทันทีเลยอะไรอย่างนี้ ครับ เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ลองมาดูกันหัวข้อนี้เขาบอกว่าคิดให้ดีอีกรอบนึง เกี่ยวกับเรื่องการบินไปหมายถึงว่าการเอาอาหารติดตัวไปด้วย ในระหว่างบินไปต่างประเทศ ค่าปรับ มากมายกำลังรออยู่ อ๋อ ความผิดพลาดส่วนใหญ่มักจะมาจากเนี่ยแหละ คือประมาณว่า รีบหาอะไรมากินก่อนที่จะบินใช่ไหมเสร็จแล้วก็บังเอิญว่ามันเหลือ จำจริงๆแล้วเคย แต่ตอนนั้นนานมากแล้วก็คือตอน ยังวัยรุ่นอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่แก่ <laughs> ก็คือกินช็อกโกแลตเสร็จแล้วก็เหลือ เสร็จแล้วก็ติดตัว <laughs> ไปแล้วก็เข้าอันนี้แหละ ต่อไอ้ศุลกากรของออสเตรเลียจิงโจ้นี่แหละ เสร็จแล้วก็ ครับ จำไม่ได้แล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นก็นั่นแหละวุ่นวายวุ่นวายกันอยู่ แค่ช็อกโกแลตแท่งเดียวเท่านั้น คืออย่างที่บอกอ่ะ อันนั้นอย่างของช็อกโกแลตนี่ก็ถือว่าแกะออกมาแล้วใช่ไหม ส่วนมากมักจะเป็นอะไรที่ต้องยังไม่แกะ แล้วอยู่ในหีบห่ออย่างดี น้ำพริกเอาหนังยางมัดปากถุงถือว่าอยู่ในหีบห่ออย่างดีไหม ไม่ หีบห่ออย่างดีคือซีลอย่างดีเลย มีอย.มี ฉลากมีอะไรพวกนี้ ถือว่าอย่างดี เขาบอกว่ายังไงก็ตาม ไออาหารเช้าที่คุณรีบกินก่อนจะไปขึ้นเครื่องเนี่ย อาจจะ <laughs> ต้องทำให้คุณต้องจ่ายมากกว่าที่คิด ถ้าคุณไม่ระวัง ล่าสุดก็ผู้โดยสารที่บินไปออสเตรเลีย โดนปรับไป 1,874 US ดอลลาร์ เท่าไหร่ครับ เกือบ 60,000 บาท เพราะว่าเผลอเอาแมคโดนัลล์ ที่เขากินเป็น breakfast เนี่ยจากบาหลีเนี่ย เผลอเอาติดตัวเข้ามาด้วย เลยโดนเลย แล้วทำไมไม่กินให้มันหมดหมด ก็คือ ถ้าเรารู้ถ้าสมมุตินะเราบังเอิญเผลอมีติดตัวมาแล้วเรารู้ว่าเครื่องกำลังจะลงแล้วเราก็เลยรีบยัดให้มันหมดไปเลยหมายถึงถ้าแกะแล้วนะถ้าแกะแล้วอย่างที่บอกคือถ้าไม่แกะเนี่ยมันก็ safe หน่อยแล้วเขาก็จะ อย่างออสเตรเลียจิงโจ้เคยพูดอยู่คลิปหนึ่งของต้องห้ามลองค้นในช่องเราก็ได้ของต้องห้ามนำเข้าออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่า เขาก็ต้องมีป้ายบอก แล้วก็ต้องทิ้งตอนนั้นเลยถ้าผ่านจุดนั้นแล้วยังไม่ทิ้งอีกซึ่งบางทีอาจจะเผลอลืม เคสนี้น่าจะลืมแน่ๆก็ ครับถ้ายังไม่ทิ้งอีกก็จะโดน กลายเป็นว่าอาหารเช้ามื้อนั้นราคาแพงกว่า ไฟลท์ที่มาบาหลีซะอีก คืออาหารเช้าโดนปรับจากอาหารเช้าเนี่ยแพงกว่าค่าเครื่องบิน ฉะนั้นหลายคนก็จะต้องระวังเรื่องนี้คือบางทีมันก็หายากนะข้อมูลแต่เอาแค่ว่าโดยทั่วไปคืออยู่ในหีบห่ออย่างที่อ๊อฟบอก อย่างคือแต่ละประเทศเขาก็มีกฎของตัวเองใช่ไหมอย่างยุโรปเนี่ยเรารู้ก็คือเกี่ยวกับนมทั้งหลาย ผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหลายก็คือจะมีปัญหาแต่ว่าเขาก็จากประสบการณ์ที่ไปจริงก็มักจะไม่ได้มีการตั้งแบบตรวจแบบว่าเคร่งครัดอะไรก็คือ แค่ถ้าแค่เห็นผิดปกติก็จะเรียกไปใช่ไหม แบบเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยเคร่งครัดแน่นอนอเมริกาก็คงจะเคร่งครัดละมั้งใครเดินทางเข้าอเมริกาก็มีการตรวจ พวกสัมภาระอย่างเคร่งครัดไหมว่ามีสิ่งของต้องห้ามหรือเปล่าก็อย่างอเมริกานี่มีการปรับไปถึงประมาณ 7,200 รายในปีที่แล้วโอ้นี่ขนาดปีโควิดนะ เพราะว่านำเข้าสินค้าเกษตรต้องห้าม ครับไม่ใช่แค่รายการเดียวสินค้าเกษตรก็คือหมายถึงว่าพวกอาหารก็เป็น ของทางการเกษตรใช่ไหม ประเทศไหนบ้างที่มีการปรับก็คือทุกประเทศนั่นแหละแต่อย่างออสเตรเลียเนี่ยเขาจะ วิตกกังวลมากเกี่ยวกับ biosecurity ความปลอดภัยเกี่ยวกับทางชีวะ เหมือนกับเขาเคยมีการแพร่ระบาดของพวกเชื้ออะไรที่มันไป เชื้อระบาดเกี่ยวกับทางปากกับเท้าอะไรเงี้ยคืออะไร <laughs> ก็เอาเป็นว่าเคยมีโรคระบาดจริงๆทุกที่เคยมีแล้วโดยเฉพาะเป็นเกาะเนี่ยจะต้องระแวงเป็นพิเศษ เอาเป็นว่าจำไว้ประเทศหนึ่งเลยเนี่ยออสเตรเลียจิงโจ้เนี่ยเคร่งสุดๆอยู่แล้วแต่วงเล็บถ้าเกิดว่าคือเราต้องควรต้องศึกษาแหละแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้อะไรเลยก็เนี่ยอยู่ในห่ออยู่ในแพ็กเกจยังไม่แกะอันเนี้ยโอเคสุดเพราะว่าอย่างตัวอย่างที่ออฟยกไปอย่างออฟเคยลืมเรื่องช็อกโกแลตซึ่งแกะไปแล้วแล้วกินไม่หมด ส่วนของตัวอย่างนี้ก็แมคโดนัลล์ ก็คงจะแกะแล้วเหมือนกันแมคโดนัลล์คงไม่ได้ซีลหีบห่อมาหรอกใช่ไหม แล้วประเทศอื่นล่ะที่ ต้องระแวงอีกโอ้ยพวกประเทศ กลุ่มพูดภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนี่อเมริกาครับปรับสูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์ ไอ้เมื่อกี้ออสเตรเลียแค่ 1,800 จิบจิบ แคนาดา ปรับสูงสุดเอาน้อย 1,017 US ดอลลาร์แต่น้อยยังไงก็เกือบ 40,000 อังกฤษ อาจจะปรับตั้งแต่300ถึง 3,000 US ดอลลาร์ แล้วอาหารอะไรที่เป็นที่ต้องห้ามบ้าง คือถ้าจะให้มาพูดให้ครบทุกประเทศเนี่ยก็คงยาก แต่อันนี้เขาจะใช้ guideline ของอเมริกา ว่าอเมริกา มีของต้องห้ามอะไรที่ห้ามนำเข้า หมายถึงว่าเน้นเรื่องของอาหาร เหมือนกับว่าผู้โดยสารที่จะบินมาอเมริกาเนี่ยจะต้อง declare food declare อาหารทุกอย่าง ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเนี่ยทุกอย่างตอนเข้าประเทศ แล้วอาหารอะไรบ้างที่ห้ามนำเข้า คืออาหารสดทุกอย่าง นะครับ สดทุกอย่าง เนื้อสด ผลไม้สด แช่แข็ง หรืออะไรอย่างนี้ ผักอะไรอย่างนี้ ห้ามหมด อาหารสดห้าม อันนี้อาจจะดูงงนิดนึง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระป๋อง ที่ทำเองที่บ้านแล้วกัน home can เนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเชิงพาณิชย์ก็คือที่มีขายทั่วไปแล้วเป็นกระป๋องวงเล็บยังไม่เปิดด้วยนะ ก็โอเค ทำเองที่บ้านแล้วใส่กระป๋องมันอย่างที่บอกครับมันต้องมีฉลากมีอย.มีอะไรที่รับรอง แล้วก็อาหารแห้งและผักแห้งผลไม้แห้งไม่ได้ แล้วก็เนื้อต่างๆหรือสัตว์ปีกเนื้อก็คงหมดนั่นแหละเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อหมูใช่ไหมแล้วก็ผลิตที่เป็น จากสัตว์ปีกด้วย แล้วก็ถ้ารู้ตัว ว่าเพิ่งนึกได้ตอนใกล้ถึงว่าผิดพลาดไปแล้วก็ให้รีบชิงบอกเขาก่อนล่วงหน้าเลยเพราะว่าถ้าเป็นการแบบโดนปรับจากที่เขา มารู้จากการตรวจของเราทีหลังเนี่ยก็จะโดนเยอะแต่เกิดว่าเรารีบบอกก่อนล่วงหน้าเขาก็ จะค่าปรับก็จะน้อยลง แล้วทำไมมาจุกจิกอะไรนักหนาเกี่ยวเรื่องของอาหารเนี่ย ทำไมเอานั่นไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนู่นไม่ได้อะไรเงี้ยส่วนมากก็คือที่ไม่ได้คืออย่างที่บอกครับแกะไปแล้ว และพวกของสดต่างๆทุกอย่างผักผลไม้เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ ที่เป็นของสดไม่ได้ทั้งนั้นแล้วก็ ที่อยู่ในแพ็กเกจได้แต่ว่าแกะออกไปแล้ว เหตุผลหลักก็คือเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนั่นไง ไม่ใช่แค่เชื้อโรคอย่างเดียวศัตรูพืชด้วยคือเคยได้ยินไหมพวกแต่ละที่เขาจะมีอะไรนะระบบนิเวศของตัวเอง เหมือนมีแบบอันนี้นี่อาจจะดูเลยเถิดไปนิดนึงแต่แค่อยากเปรียบเทียบก็คือเหมือนมีอะไรอ่ะระบบ วัฏจักรอย่างเช่นว่าปลาเล็กกินปลา นั่นแหละสัตว์เล็กๆถูกสัตว์ใหญ่กิน แล้วก็สัตว์ที่กินสัตว์เล็กๆไปเมื่อกี้ก็จะมีสัตว์ที่ใหญ่กว่าอีกมากินแต่ว่า ไอ้พวกของที่มาจาก ที่ต่างถิ่นนั่นแหละ ที่อาจจะมาทำลายวงจรตรงนี้ เหมือนจะเคยได้ยินว่าปลาหรือว่า พวกพืชหลายๆอย่างในไทยเนี่ยก็ในตอนที่สมัยโบราณที่มีต่างชาติเข้ามาปุ๊บก็มีศัตรูพืชหรือว่ามี อะไรที่มาจากต่างถิ่นเนี่ยนำเข้ามาด้วยเสร็จแล้วก็กลายเป็นว่า ทำลายวงจรไปของเดิมจนกระทั่งปลาหรืออะไรบางอย่างที่ก็เลยสูญพันธุ์ไปแล้ว อันนั้นคือในแง่ของระบบนิเวศนะครับอันนี้คืออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเชื้อโรค เชื้อโรคหลายๆอย่างมักจะแฝงมาในเนื้อ รวมถึงเรื่อง เรื่องโรค น่าจะเป็น เท้าเปื่อยปากเปื่อยอะไรพวกนี้ด้วยละมั้ง โรคมือเท้าเปื่อยโรคในสุกรแล้วก็อื่นๆพวกผักและผลไม้ต่างๆที่ถูกห้ามเพราะว่าอาจจะนำเข้าในเรื่องของศัตรูพืช ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น เหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างยุคโบราณเคยเกิดเรื่องพวกนี้มาก่อนก็มีคนต่างถิ่นมาเอาของแปลกๆเข้ามาแล้วก็ มันเหมือนคนละ เจ้าถิ่นกันคนละที่ไงหมายถึงพวกเชื้อโรคศัตรูพืชอะไรพวกนี้ก็ทำให้ ในท้องถิ่นนั้นก็เกิดปัญหา อย่างเช่นในปีที่แล้วเจ้าหน้าที่ศุลกากรของอเมริกาก็ค้นพบศัตรูพืชถึง264ตัว ที่ท่าเรือ หรืออีกที่หนึ่งก็ค้นพบศัตรูพืชตัวอ่อนของผีเสื้อที่จากสับปะรดที่ขนมาจากคอสตาริกา ก็นี่แหละสาเหตุที่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีแมลงอะไรแปลกปลอมมาแล้วก็โอ้โหอยู่ดีๆก็เนี่ยมาเบียดเบียนเรื่องของการเกษตรอย่างทำให้เกิดปัญหาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็มาจากเรื่องนี้ ก็เขาบอกว่าของบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ต้องกังวลอย่างเช่น ขนมหรือแครกเกอร์หรืออะไรต่างๆแต่ก็ นักเดินทางควรจะหาข้อมูลก่อนนิดนึงเกี่ยวกับประเทศที่จะไปว่ามีต้องห้ามอาหารอะไรหรือเปล่าก็เพื่อนๆที่ฟังอยู่ถ้าที่ ประเทศที่เราอยู่เขาเวลาเรากลับมาไทยแล้วก็กลับไปเนี่ยเราเคยเอาอะไรไปแล้วก็มี มันได้หรือไม่ได้หรืออะไรไงอยากให้ช่วยแชร์นะครับ ก็คือส่วนมากในนี้เขาก็จะบอกต้นตอนะครับว่าทำไมอย่างอเมริกาเนี่ยทำไมเขาจึงห้ามหลายอย่าง ครับก็เอาจำไว้ง่ายๆคือจริงๆก็ต้องหาข้อมูลนั่นแหละแต่ถ้ายังไงก็จำไว้ง่ายๆว่าต้องอยู่ในหีบห่อที่ยังไม่แกะแล้วต้องมีฉลากอย่างดีแล้วก็ของสดนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย ทั้งผักผลไม้เนื้อสดอะไรคือไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับครับก็อยากให้แชร์นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับถ้าเวลาเรากลับมาไทยแล้วก็กลับไปประเทศตัวเองแล้วมีอะไรที่เราเคยเอาไปหรือมีอะไรต้องห้ามบ้างในการเข้าประเทศของเรานะครับ ประเทศปลายทางที่เพื่อนๆอยู่ก็อยากให้แชร์นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ